สวัสดีครับ Sticker Install and Paint นะฮะ ก็ทำสีแปะสติกเกอร์นะครับ เหมือนทุกครั้งนะฮะ กับ mini four Wheel New Year Edition นะฮะ Year of the Snake รถปีงูนั่นเองนะ ครับ ทรงนี้ก็เคยทำสีไปหลายตัวแล้วเนาะ แต่รอบนี้จะทำสีไม่ค่อยเยอะ โอเค จุดทำสีจะมีแค่จุดสีดำกับจุดท่อที่เราจะเป็นแปะสติกเกอร์นะครับ และแน่นอน เราไม่ทาสีให้ดู เพราะว่าสีก็คือใช้พวกสีทาสีสีกันดั้มเมเกอร์อะไรอย่างเงี้ย กันดั้มมาร์เกอร์เนาะ เราจะไปเน้นติดตัวสติกเกอร์มากกว่านะฮะ งั้นเดี๋ยวบอดี้ขอเอาไปทำสีก่อนนะ และเดี๋ยวมาดูตอนแปะสติกเกอร์กันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำสีนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ทำสีเยอะมากมายนะครับ ก็จะมีแค่จุดสีดำกับสีเงินแค่นั้นเองนะฮะ ตามคู่มือเนาะ โอเค เรามาประกอบกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ปีกนะฮะ ปีกโอเค แล้วก็ตามด้วยกระบังหน้าเนาะอ่ะ แล้วก็มาแปะสติกเกอร์กันเถอะ ซึ่งเดี๋ยวจะขอเปิดดูคู่มือการแปะไปด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ นั่งเดานะ ว่าตัวไหนแปะตรงไหนนะฮะ โอเค อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจะเป็นส่วนของที่นั่งนะฮะ ที่นั่งก็จะแปะตรงนี้นะครับนี่ดันทำสีดำแค่ขอบตรงนี้แต่ไม่มีไม่มีคุมด้านนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไร โอเคครับผมต่อมานะฮะจะเป็นเบอร์สิบหก เอาเบอร์เบอร์สามแล้วกัน เบอร์สามเป็นที่นั่งนะครับ ก็อันนี้ต้อง อันนี้จะไม่มีตัวกะนะ ต้องวางตำแหน่งดีๆนะ กะด้วยสายตานะฮะ ว่ามันพอดีไหม อันนี้เบี้ยวนิดนึงอ่ะ ขยับมาหน่อย โอเค คิดว่าน่าจะตรงแล้ว อ่ะ ผมมาร์กจุดตัวเส้นโค้งตรงนี้ มันจะอยู่เหลื่อมตัวสีดำตรงนี้นะ มันก็จะค่อนข้างตรงกลางนะครับ เอาให้มันแบบตรงกลางสวยๆก็พอเนาะ แต่ไม่ต้องให้มันเป๊ะมากนะ ไม่งั้นดึงเข้าดึงออกเพลินเลย สติกเกอร์ ไอ้ความเหนียวสติกเกอร์หายหมด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะแปะตรงปีกนะครับ เป็นเบอร์สี่ นี่นะฮะ โอเค ต่อมา เบอร์เก้า เบอร์เก้าจะเป็นสติกเกอร์ที่ค่อนข้างจะยาวนะฮะ เบอร์เก้าจะแปะณส่วนของตัวโครงล้อเส้นล้อตรงนี้นะ ถ้าดูจากคู่มือนะฮะ ติดเส้นล้อตรงนี้นะครับ ส่วนโค้งจะพอดีกับส่วนหน้าประตูตรงนี้ ขอบตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปแบบนี้ ปาดขึ้นไป จะได้ทรงมาประมาณนี้ นี่นะ อ่ะ อีกอันหนึ่งใช้การปาดเหมือนกัน แนบชิดตัวขอบ จะได้ทรงประมาณนี้ นี่นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ เบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยช่างมัน อ่ะต่อมานะครับ เบอร์สิบห้านะฮะ สิบห้ากับสิบสี่ สิบสี่จะแปะตรงนี้ มันจะประกบทับรอย รอยแผงตัดตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้เอาพวกตะไบแก้วเนาะ ขัดให้รอยเกตมันเนียนเนียบไป กับตัว พื้นบอดี้ อ่ะ มันก็จะทำให้ ตัวสติกเกอร์ทามิย่าเนี่ยมันไม่นูนออกมานะฮะ ตัวโลโก้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ตรงนี้มันจะไม่มีแผง คือไม่มีรอยเกต ก็เอาให้มันติด อย่าให้ตัวหนังสือซูเปอร์ทูมันชิด มันชิดกับขอบตรงนี้มากไปจนล้นมาแปะเกยนะฮะ เอาที่พอดีพอดี โอเคต่อมานะครับก็จะเป็น เบอร์สิบหก สิบหกจะเป็นส่วนของกระจกนะฮะ ตัวนี้ก็จัดว่าเป็นตัวหนึ่งที่สติกเกอร์ค่อนข้างน้อยนะ ไม่ได้เยอะมากมาย โอเค นี่นะ แล้วก็สติกเกอร์ตัว นี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันมีมันมีมันมีกิมมิคอันนั้นมาด้วยหรือเปล่านะที่แบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่แบบว่า ตัวเลขอะ ผมเห็นตัวนี้มันเป็นเบอร์เจ็ด เลยไม่รู้ว่า แล้วผมจำตัวอื่นๆไม่ได้ที่ยกเว้นชิลลี่อ่ะ มันมันมีเบอร์ไล่หรือเปล่านะ อันนี้ก็ช่วยไปดูให้หน่อยเนาะ เพราะว่าผมก็แทบไม่ได้มีผมก็ไม่ได้มีทุกคันหรอก อันนี้ก็แปะไล่ ตัวเส้นมันค่อนข้างที่จะบอบบางนะครับแนะนำว่า ให้ ค่อยๆแปะนะฮะอย่าไปดึงอย่าไปดึงกระชากแรงเพราะเดี๋ยวมันจะขาดได้ โอเค สวยงาม อ่ะ ต่อมา ตัวสปอยลม อันนี้จากตำแหน่งให้ ขยับมาจาก หน้าด้านหน้าส่วนนี้ ประมาณ อ่า สองสามมิลแล้วค่อยแปะทาบลงไปนะครับ อันนี้วางห่างเกิน แต่ว่าหน้าไปแล้วช่างมัน นี่นะ ถ้ามองด้านหน้าก็ยังดูไม่ค่อยต่าง ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้สังเกตดีๆ โอเค อ่า Snake Lecture นี่ แบบตรงนี้ครับ ใครชอบสะสมแนว Animal Rack นี่ก็มีหลายตัวแล้วนะ หมาแมว มีแพนด้านะฮะ ช้างก็มี อนาคตจะมีตัวไหนก็ลุ้นเอา โอเค ไฟหน้าเบอร์สิบเอ็ด อ่ะ แล้วก็ ตัวเบอร์สิบสามสีดำเนี่ยเป็นท่อนะ ท่อตรงนี้นะครับ โอเค ตัวเบอร์สิบสองจะเป็นไฟท้ายด้านหลัง ไฟท้ายก็คือตรงนี้ นี่นะ ไฟมันไม่ได้แบบว่า สีโดดเด่นเป็นสีส้ม ฉะนั้นเราก็ ไม่ต้องไปสติ๊กให้มันอยู่ตรงกลางจ๋าอะไรขนาดนั้นก็ได้ เพราะว่ามันมองกันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เห็นปะ มองไม่ค่อยออก โอเค อีกอันนึง เรียบร้อย ต่อมาเป็นส่วนของสติกเกอร์นะฮะ สติกเกอร์ก็ลองทาบดูก่อนก็ได้ มันจะเกินมานิดนึง ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ยาก เอากรรไกรมา แล้วก็ตัด ตัดออกน้อยนึง โอเค จากนั้นเราก็ทำการ ดึง แกะออกมา จะส่วนไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นสองหน้าส่วนไหนก็เหนียวมันหมด นะครับ แปะทาบลงไปแบบนี้ แล้วก็ดึงออกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็แปะ ทาบที่ ตรงกลางมากที่สุดเท่าที่จะกางได้เพราะงูมันคด เสร็จแล้วนะ โอเค คลิปนี้คลิปนี้ก็จบด้วยดีนะครับคลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามสนับสนุนกัน ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ ใครยังไม่มี รถ Snake Lecture New Year Edition สามารถคลิกได้ที่ ตัว ด้านซ้ายมือนะฮะข้อมูลผลิตภัณฑ์แนะนำผลิตภัณฑ์นะฮะ เป็นแล้วมันจะพาไปลิงก์ Shopee นะฮะคลิกซื้อได้เลยแอดมินได้ค่าคอม ใครอยากสนับสนุนอีกทางโดยที่ไม่สมัครสมาชิกได้ของด้วยนะฮะ เพิ่งมาใหม่ๆ หรือถ้าใครอยากไปเลือกชมร้านดูร้านนะฮะ ก็ มีออนไลน์ก็คือร้านไวรัส mini โฟวิลเข้าไปเลือกชมเลือกช็อปได้มีทั้งลิงก์เพจ Shopee และก็ลิงก์เพจ Facebook นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ